การใช้ชีวิตคู่เนี่ย ไม่ง่าย โดยเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้ที่คนมีความกดดันจากทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหาเลี้ยงชีพ การเรียนหรืออะไรก็ตาม แต่มนุษย์ในยุคนี้ค่อนข้างที่จะกดดัน และยิ่งใช้ชีวิตคู่ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งมีความกดดันสูง สมมุติบางคนอยู่ร่วมกันมาหลายปี ถึงเวลามาอยู่ด้วยกันไม่ได้จำเป็นจะต้องเลิกลากัน แล้วก็มีลูก ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับลูกเนี่ยคือสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องมองก่อน ถ้าจะต้องเลิกกัน เอาว่าอย่าให้ลูกรู้สึกว่าเรากำลัง ทอดทิ้งเขา ต้องมาพูดมาคุยกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็ลูกว่าเราจะเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไร แต่บางครั้งเนี่ยลูกอาจจะบอกว่า พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม สมมุติลูกพูดแบบนี้ พ่อกับแม่อาจจะต้องมาพูดคุยกันแล้วล่ะว่าเราจะทำยังไง ถึงที่จะอยู่ต่อด้วยกันได้ ไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปก็อยากจะให้ทนกันได้ก็ทนกันไปก่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจเลิกลาจากกัน ผลกระทบเกิดแน่ไม่ว่าจากพ่อ จากแม่ หรือแม้แต่จากลูกที่พยายามที่จะเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เอาว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ย กับลูก ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่เราเองในฐานะพ่อแม่ต้องรับผิดชอบ พูดคุยกันให้ดี ตกลงกันให้ได้และที่สำคัญมากที่สุด คุยให้ลูกเข้าใจให้ได้ว่าเหตุผลอะไรทำไมพ่อแม่ถึงจำเป็นจะต้องแยกทางกัน ถ้าทุกๆฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกัน เมื่อนั้นก็ต้องถือว่าสามารถที่จะบรรเทาทุกข์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในแต่ละฝ่าย แต่ที่สำคัญมากที่สุด ถ้าเข้าใจกันและกัน เมื่อนั้นจะไม่ต้องทน